วัยแรกรุ่น โดยเฉพาะช่วงก่อนวัยแรกรุ่น ถือเป็นช่วงเวลาทองของการเพิ่มความสูงให้กับเด็ก ถือได้ว่าเป็นช่วงที่จะเพิ่มความสูงได้แบบก้าวกระโดดครั้งใหญ่สำหรับเด็กเลยทีเดียว วันนี้ดิฉันแพทย์หญิงกาญจนา จะมาเผยเคล็ดลับที่ดิฉันใช้ในการช่วยเด็กหลายล้านคนจากประเทศไทย ให้มีการพัฒนาการส่วนสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดดและเห็นได้ชัดค่ะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์นมอัพส่วนสูงโดยเฉพาะจาก SICASURE CALCIUM เพราะใน SICASURE CALCIUM มีสารอาหารมากถึง 35 ชนิด พร้อมด้วยเทคโนโลยี True Call D7 ที่จะช่วยส่งโมเลกุลนาโนแคลเซียมตัวจิ๋วแทรกซึมเข้าไปในกระดูก เพื่อซ่อมแซมรากฐานและโครงกระดูกของเด็กให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้รับการทดสอบอย่างเข้มงวด และผ่านการทดลอง 100% เลยนะคะว่าเด็กๆ ที่ได้ดื่มนมนี้แล้ว มีพัฒนาการส่วนสูงก้าวกระโดดขึ้นจริงๆ ค่ะ